โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีครับผมนี่ มาสแกนนิ้วไม่ได้ทำงานนะฮะเลิกงานครับ สแกนไว้ก่อนนะเดี๋ยวลืมสแกนแล้วถ้าจะโดนหักตังค์ <laughs> อุตส่าห์ทำงานมาทั้งวันนี่ครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวมาตรวจรถกันหน่อย นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตขยายกล้องนิดนึงก็พรุ่งนี้ผมมีส่งมอบทั้งหมด3คันนะฮะคุณผู้ชม ก็จะมีคันนี้คันหนึ่งนะครับ มิวเอ็กซ์ นะครับคุณผู้ชม ต้องบอกว่าความโชคดีของคันนี้นะครับ ลูกค้าจองก่อนที่จะราคากับจะปรับขึ้นนะไม่งั้นนี่โดนราคาปรับขึ้น 20,000 นี่โอ้โหเซ็งเลย นะครับคันนี้ถือว่าโชคดีนะครับที่จองก่อนนะครับ มิวเอ็กซ์ เครื่อง 3,000 นะครับผมสำหรับคันนี้เป็นรุ่น Ultimate ครับคุณผู้ชม ก็คันนี้นะครับตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่เป็นไงฮะสวยไหมในสไตล์ของเดิมๆก็ดูสวยงามดี นะครับก็ถ้าใครแบบว่า ไม่อยากใส่สเกิร์ตนะครับอยากเอาแบบเดิมๆ นะครับต้องบอกว่าสเกิร์ตเนี่ยหรือแบบเดิมๆก็แล้วแต่นะครับ มีความชอบที่ไม่เหมือนกันบางคนชอบแบบนี้บางคนไม่ชอบแบบนี้บางคนชอบแบบนั้นบางคนไม่ชอบแบบนั้นก็ ท่านซื้อแบบไหนแล้วท่านถูกใจท่านก็เอาแบบนั้นครับเอาที่ เขาเรียกว่าอะไรตัวเองต้องการแล้วกันนะครับแล้วก็อีกคันนึงเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับคุณผู้ชม อีกคันหนึ่งก็เสร็จแล้วเช็ดแล้วรออยู่ข้างบนนะครับคือต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยต้องตรวจงานก่อนกลับบ้านเลยเพราะว่า เซลล์ต้นเนี่ย พรุ่งนี้จะต้องมีไปส่งรถ นะครับมีไปส่งรถที่ เขาเรียกว่าอะไร อำเภอหนองบุญมากนะครับซึ่งไกลจากศูนย์ประมาณ 70-80 โลนี่โดยจะเอาคันนี้ไปส่ง นะครับโดยจะเอาคันนี้ไปส่งนะครับเป็น Space Cab 1.9S ตัวนี้ก็โชคดีเหมือนกัน นะครับขายก่อนแล้ว นะครับก่อนที่ราคาจะปรับขึ้น นะครับตอนนั้นที่ลูกค้าซื้อก็ 610,000 นะแต่ถ้าปัจจุบันนี้ราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับคุณผู้ชมปัจจุบัน 615,000 แล้ว นะครับถ้าเป็นสีขาวแบบนี้ 615,000 แต่ถ้าเป็นสีบอลก็บวกอีก 7,000 เป็น 612,000 นะครับนี่เน้นใช้งาน นะครับตามบ้านนอกหลุมเยอะๆแนะนำแบบนี้ นะครับใส่ยางหนาๆไว้ก่อน นะครับใส่ยางหนาๆไว้ก่อนคันนี้เป็นแม็กขอบ18งาน Emotion นะครับ6 7ก้านสิ7ก้านแล้วก็ขอบแดง นะครับ7ก้านขอบแดงแบบนี้นะครับคันนี้ไม่โหลดนะอย่างที่บอกครับคุณผู้ชมเน้นใช้งานไม่เน้นโหลด นะครับ นี่คันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะเอาออกไปส่งตอน6 โมงเช้า ก็จะรีบกลับมา เพื่อมาส่งมอบ มิวเอ็กซ์ กับตอนเดียวแต่พอตอนนี้ผมยังไม่เห็นตอนเดียวไม่แน่ใจว่าพี่ปราโมทเอารถไปไหนอ๋อมาแล้วเดี๋ยวผมพาไปดู เสร็จกันหรือยังคุณผู้ชมมาช่วยกัน ตรวจงาน นะฮะ นี่พี่ปราโมทก็เร่งมือสุดจริงๆอ่ะมันจะเสร็จก่อนแล้วแหละแต่โดนคันนี้สับขาหลอกครับ <laughs> เซลล์อีกคนนึงบอกว่าคันนี้นะ จะออกวันพรุ่งนี้นะครับ เราก็เลยต้องรีบแต่งปรากฏว่าพอแต่งเสร็จปุ๊บเดินมาบอกว่าออกวันที่15นะฮะสรุปว่าคันจะออกพรุ่งนี้ยังไม่เสร็จครับคันที่ยังไม่ออกเสร็จแล้วนี่ต้องบอกว่าคันนี้นะครับคุณผู้ชม ถ้ามองข้างๆอ่ะคุณผู้ชมคิดว่าเป็นเกรดตัวอะไร คุณผู้ชมต้องคิดว่าเป็นเกรดตัว Z แน่นอนเพราะดูจากล้อถูกไหม แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ คันนี้เป็นตัว LDA เห็นไหม ข้างหลังไม่มี Z แต่ลูกค้าบอกว่าอยากได้แม็กตัว Z นะครับก็เลยเอาแม็ก LDA ไป turn แล้วก็เปลี่ยนใส่แม็กตัว Z มา นี่ภายใน เห็นไหมเป็นผ้าหมดเพราะถ้าเป็น Z จริงๆจะต้องเป็นหนังนะครับแต่คันนี้เป็นผ้าหมด นะนี่ โอ้โหพรุ่งนี้สีขาวหมดเลย นะ สีขาวหมดเลยนะคุณผู้ชม ถ้าไม่รวมคันนี้คันข้างบนก็สีขาว นี่ครับคันนี้ที่พี่โมดกำลัง เร่งมือให้นะครับคุณผู้ชมเป็นตอนเดียว ก็น่าจะเหลืออะไรพี่โมดกระบะไลเนอร์
กระบะก็ป้าย
กระบะกับกอป้ายนะต้องบอกว่าคันนี้ก็ด่วนอย่างหนึ่งนะ รถเพิ่งมาลง นะครับมาลงเมื่อเช้า ลูกค้าก็เลยบอกว่าเอาพรุ่งนี้เลยอันนี้เราต้องเจาะเองนี่พี่
เขาเจาะมาให้แล้ว
อ๋อเขาเจาะมาให้ใช่ไหม อ๋อผมนึกว่าพี่นั่งเจาะเมื่อกี้เห็นมันมีไอ้นี่ด้วยไง นี่มันมีขี้ตรงนี้อยู่ เขาเรียกอะไรขี้เลื่อย นะครับนี่ ใส่กระบะ liner คันนี้ก็ลูกค้าจะเอาไปวางตู้ทึบคล้ายๆเคอรี่ครับคุณผู้ชมจะวางตู้ทับตรงนี้ไม่แน่ใจว่าใส่สเปคไหนอันนี้ลูกค้าไปทำเองเซลล์ต้นไม่ได้ทำให้ นะครับแต่ถามว่าถ้าจะให้ทำให้ก็ได้ นะครับผมจะจ่ายแยกต่างหากหรือจะบวกเข้าไปในราคารถก็บอกกันได้ นะครับทำได้ มันเป็นรูเลยรูออกมาข้างนอกนี่พี่ เราไม่ต้องเจาะเองใช่ไหม
ไม่ต้องเจาะเองมัน
นี่ครับ
ทำยังไงเลยจ้ะ
นี่ครับ เจาะยึดกระบะ liner นะตอนแรกผมคิดว่าพี่มดแกไปเจาะรูที่ไหนได้มันมาเป็นอย่างนี้อยู่แล้ว ก็เพื่อความแข็งแรงนะเพราะต้องบอกว่าในรถตอนเดียวเนี่ยหลายๆอย่างนี้ต้อง ความแข็งแรงนี่ต้องมากกว่ารุ่นอื่นนะครับอย่างรุ่นอื่นบางทีแบบว่าเราสวมไปอาจจะไม่ต้องรัดถึงน็อตมาข้างนอกก็ได้หนีบแค่แต่จริงๆมันก็แข็งแรงเหมือนกันแหละแต่เพียงแค่ว่าลักษณะการติดตั้งมัน รูปกระบะมันคนละรูปแบบนะครับกระบะมันคนละรูปแบบ ทั้งหมด3คันครับวันพรุ่งนี้สีขาวล้วนๆเลย นะครับ เสร็จแล้ว1เสร็จแล้วข้างบนเมื่อกี้ไอ้ล้อแม็กนะไม่แต่ง2แล้วก็เหลือคันนี้นะครับจะเสร็จแล้วแหละ นี่อันนี้คือแบบภาพลักษณ์เดิมๆนะเพราะปกติเห็นผมลงคลิปส่วนใหญ่ก็เพลาลอยไปแล้วใช่ไหม <laughs> วันนี้มาดูภาพลักษณ์เดิมๆกันบ้างนะฮะคุณผู้ชม แล้วก็คันนี้ที่จะออกในวันพรุ่งนี้อันนี้ไม่ใช่ของผมของเซลล์อีกคนนึง นะครับผมก็เป็น4ประตู ตัว Z นะครับ4ประตูตัว Z สีขาวมุกปัจจุบันนะ4ประตูตัว Z ตอนนี้อยู่ราคา800,000อยู่ราคา 902,000 แล้วนะคุณผู้ชม ก่อนหน้านี้892ขึ้นมา 10,000 กลายเป็น902บวกขาวมุกไปอีก 7,000 ก็909นะฮะ โอ้โหซื้อรถกันราคาแบบเป็นไง เหนื่อยไหม <laughs> นะครับแต่ก็เพื่อเขาเรียกว่าการใช้งานเนาะความจำเป็น ในเขาเรียกว่าอะไรในระดับหนึ่ง นะครับ นี่ อ่ะ โอเคครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกัน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวยังไงนะครับ ผมจะมารีวิวเจ้าคันนี้ให้คุณผู้ชมได้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับการเปลี่ยนล้อแม็กเป็นแบบนี้เดี๋ยวเอาออกโล่งๆแล้วถ่ายแบบมุมสวยๆให้ดูนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ